องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นวันที่สอง พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีไปติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอูอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.อนุมัติงบประมาณแก่กรมชลประทานเพื่อดำเนินการก่อสร้างอาคารสำนักงานถนนระบบสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในพื้นที่อ่างเก็บน้ำบ้านป่าละอูตามที่กราบบังคมทูลรายงานแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทรงรับทราบปัญหาการขาดแคลนของราษฎรในเรื่องของการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีแผนก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำความยาวประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างตรวจสอบแนวท่อกับคลองส่งน้ำเดิมเมื่อแล้วเสร็จจะมีพื้นที่รับประโยชน์ เจ็ดพันสี่ร้อย ไร่ พื้นที่ชลประทาน หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไร่ สามารถส่งน้ำสนับสนุนเพื่อการอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรในพื้นที่ หก หมู่บ้านของตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จำนวน หนึ่งพันเก้าสิบห้า ครัวเรือน รวมถึงสนับสนุนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอู จากนั้นองคมนตรีไปยังสวนผลไม้เกษตรกรตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินเดิมดำเนินชีวิตตามวัตถุประสงค์หลักของการจัดสรรที่ดิน ห้วยสัตว์ใหญ่เพื่อจัดที่ดินทำกินให้ราษฎรโดยเฉพาะชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงให้มีที่อยู่อาศัยประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างมั่นคง นอกจากนี้ป้องกันการบุกรุกทำลายป่าในพื้นที่ต้นน้ำลำธารซึ่งใช้น้ำจากฝายป่าละอูของกรมทรัพยากรน้ำปัจจุบันน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรผสมผสานอาทิการปลูกผักปลูกผลไม้การทำปศุสัตว์ปรับใช้ในพื้นที่ของตน และต่อมาองคมนตรีเดินทางไปยังสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดเป็นสหกรณ์ในพื้นที่โครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าเด็งป่าละอูได้รับการจดทะเบียนเป็นประเภทสหกรณ์การเกษตรในชื่อสหกรณ์โคนมห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดเมื่อ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ต่อมาได้ขอจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กห้วยสัตว์ใหญ่จำกัดเมื่อ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันมีสมาชิก หกร้อยยี่สิบสาม รายดำเนินธุรกิจหลักคือรวบรวมน้ำนมดิบจากสมาชิกเลี้ยงโคนม หนึ่งร้อยสาม รายมีโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมประกอบด้วยแปรรูปนมผงชนิดเต็มมันเนยแปรรูปนมพาสเจอไรส์หรือนมโรงเรียน นอกจากนี้ดำเนินธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายมีซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคอาหารสัตว์เวชภัณฑ์ยาสัตว์บริการสมาชิกและบุคคลทั่วไป โอกาสนี้องคมนตรีให้ข้อเสนอแนะแนวทางการแปรรูปผลิตภัณฑ์นมเพื่อเพิ่มมูลค่าและช่องทางการจำหน่ายด้วย